ครูจะเพิ่มเติมให้เรื่องหนึ่งนะคะ ข้อพึงสังวรเวลาไปชมการแสดงเธอต้องขับรถไปใช่ไหม นั่งแท็กซี่ หรือไม่ก็ขับรถตัวเอง บางคนนะคะไป จบปริญญาตรีแล้วไปขับรถให้นายกรัฐมนตรีก็มีนะ จบปริญญาโทก็ไปขับรถให้รัฐมนตรี ให้คนมีชื่อเสียงให้ดาราเป็น คนขับรถของ องค์กรการกุศลต่างๆก็มีนะคะครูอยากจะฝากเรื่องมารยาทนะถ้าเธอได้ขับรถให้ เป็นอาชีพนะคะไม่ว่าขับรถอะไรก็ตามนะคะถ้าเธอเป็นพนักงานขับรถไม่ใช่สมัครเล่นนะไม่ใช่ไปขับรถเห็นพออยู่บ้าน แต่ อยากจะเพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะขอให้ศึกษาเรื่องการ เดินทางกับผู้ใหญ่กับเจ้านายไว้นะคะ สิ่งที่พึงสังวรของคนขับรถนะคะขณะผู้ใหญ่คุยกัน ผู้ใหญ่คุยกันในรถนะคะไม่ต้องมีส่วนร่วมคุยกับท่าน อย่างเช่นเธอขับรถให้พอ เดินไม่ได้เงี้ยประสบอุบัติเหตุขาแพลงนิดหน่อย พอบอกว่าขับรถให้หน่อย ก็มีแขกไปด้วยนะคะมีผอ.ท่านอื่นไปด้วยในรถคันเดียวกัน ท่านคุยกันเธอก็ไม่ต้องไป คุยกับท่านให้เธอเงียบไปเลยนะคะเรื่องที่คุยในรถถ้าตัวเองได้ยินก็ห้ามนำออกไปคุยข้างนอกนะคะ ยกเว้นเรื่องที่ไม่เสียหายต่อผู้ใดนะ เรื่องที่ไม่เสียหายก็พูดได้เรื่องที่ มันเป็นความลับมันก็ควรจะเป็นความลับเรื่องอะไรที่ เป็นเรื่องของเจ้านายก็ไม่ต้องเอามาพูดนะคะ ศึกษาแผนที่เดี๋ยวนี้เขามี GPS ก็อย่าไปไว้ใจนะคะศึกษาเส้นทางอย่าให้ผู้ที่โดยสารมากับเรากังวลว่าจะหลงทางหรือเสียเวลาโดยเฉพาะขับรถกับคนอย่างท่านรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีพวกนี้พวกดาราต้องไปให้ทันนะคะไปให้ทันงานจะเสียการนัดหมายเธอถูกไล่ออกเลยนะ ถ้าเธอขับรถแล้วเธอไม่ศึกษาไม่ชำนาญเส้นทางหรือไม่ก็เธอหลงทางนะคะ ขับสุภาพเวลาขับรถนะคะขับสุภาพครูเชื่อว่านักเรียนได้มีโอกาสขับรถแน่นอนโตไปเนี่ย ไม่แสดงอารมณ์โกรธในขณะขับรถไม่บีบแตร ไล่คนอื่นนะคะขณะไฟแดงรักษากฎจราจร นะ เวลา ขับรถนะคะให้ท้องอิ่มก่อน ให้ รักษาสุขภาพให้ถ่ายท้องอะไรให้เรียบร้อยนะคะใครอยากจะไป ทำธุระส่วนตัวอะไรก็จัดการตัวเองในที่ส่วนตัวให้เรียบร้อย อิ่มก่อนคณะเตรียมพร้อมอยู่ที่รถอย่าอยู่ห่างรถ บ่แม่นว่าเขาพร้อมแล้วเธอขับรถเขาพร้อมแล้วตามหาพนักงานขับรถอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะคะอย่างเช่นรถทัศนศึกษาเนี่ยเขาขึ้นรถหมดแล้วพนักงานขับรถไม่รู้อยู่ไหน นะคะตัวไม่ได้อย่างเงี้ยไม่ได้นะคะรถทัวร์รถอะไรก็เหมือนกันนะคะอย่าอยู่ห่างรถ พร้อมที่จะเดินทางทันทีนะคะ ถ้ารถจอดกลางแดดนานๆก็ควรจะ สตาร์ทรอให้แอร์เย็นๆนะคะตามเห็นสมควรนะไม่ใช่ เจ้านายเข้ามาร้อนร้อนร้อนหายใจไม่ออก ร้อนเพราะว่ารถมันอยู่กลางแดดนะคะอย่าให้เขารู้สึกอย่างนั้นนะคะถ้าจำเป็นต้องแวะจริงๆอย่างเช่นขับรถผ่านบ้านตัวเองแวะไปทำธุระ3 นาที สมมติว่าไปทำธุระส่วนตัวปวดอึปวดอะไรพวกนี้นะคะให้ผ่าน บ้านตัวเองก็ไปทำธุระผ่านปั๊มน้ำมันตัวเองต้อง ถ้าต้องการเข้าห้องน้ำต้องขออนุญาตผู้ร่วมเดินทางทุกครั้ง ถ้า หลับกรุณาขับให้นิ่มนะคะถ้าผู้โดยสารเขาหลับอยู่ ขับให้นิ่มเธออย่าหลับตามเขานะมันจะเกิดอุบัติเหตุ อย่าให้มันสะเทือนแรงๆอย่างเช่นเธอขับรถทัวร์ตอนคืนอย่างเงี้ยผู้โดยสารเขาหลับหมดแล้วขับ แรงแล้วเสียงดังแล้วก็ขับ ฉวัดเฉวียนนะคะเขาจะนอนไม่หลับอย่าให้เป็นการรบกวนการหลับพักผ่อนของผู้โดยสารและคณะนะคะการเปิดเพลงก็ควรจะเปิดเพลงตามใจผู้ฟังไม่ใช่โอ้คนมา เพลง มนแคนแก่นคูนแต่คณะไม่ได้ชอบด้วยเปิดแต่มนแคนแก่นคูน เธอต้องศึกษาด้วยนะคะว่าเขาชอบอะไรหรือเขามีเพลงอะไร จะให้เปิดเธอต้องเปิดให้เขานะคะ ไม่ใช่เปิดเพลงลูกทุ่งที่ตัวเองชอบ ถ้าท่าน คณะไม่บอกให้เปิดไม่ต้องไปเปิดนะคะท่านบอกให้ปิดก็ควรจะปิดท่านบอกให้ลดเสียงก็ควรจะลดเสียงท่านต้องการไมค์ต้องการอะไรบริการอย่างดีนะในการเดินทางไปงานต่างๆนะคะถึงเวลารับประทานอาหาร พนักงานขับรถก็ควรจะแฝงตัวเข้าไปรับประทานอาหารกับมวลชนนะคะ คือเธอก็แฝงตัวเข้าไปทานได้เลยเป็นการไม่เสียมารยาท นะเขาทานอะไรเธอก็ไปทานได้เลยเขาก็จะมีฝ่ายบริการอาหารเขาก็จะคิดถึงคนขับรถ นะคะ อย่าให้ ผู้ใหญ่บอกว่า อย่าให้ผู้ใหญ่บอกว่าพนักงาน ขับรถของเราทานข้าวหรือยังเนาะอย่าให้ผู้ใหญ่กังวลนะคะให้มั่นใจว่าไม่ต้องห่วงค่ะพนักงานขับรถของผมเอาตัวรอดได้เสมอเนี่ยให้ผู้ใหญ่มั่นใจนะคะ คือเธอ ขับรถไปเธอไปแอบอยู่แต่ในรถข้าวก็ไม่ได้กินเงินก็ไม่มีอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะเขากินเธอก็ต้องไปกิน นะ เขาอยู่ไหนเธอก็ต้องแฝงตัวอยู่ในนั้นนะคะสิ่งที่สำคัญนะเรื่อง เวลาคนอื่นลงรถไปหมดแล้วเวลาเขาลืมของลืมอะไรไว้น่ะ นักเรียนไม่ต้อง ไปหยิบไปแตะ หรือไม่ต้องไปประกาศหาเจ้าของนะคะถ้าเขาลืมกระเป๋าตังค์หรืออะไรไว้ให้เธอเฝ้าให้เขาอย่าให้ใครมาหยิบ นะคะ ปกติแล้วใน รถนะคะถ้าเป็นรถของสาธารณะมันก็จะมีกล้องนะคะทุกวันนี้รถมีกล้องนะคะ เธอไม่ต้องไปหยิบจับอะไรที่เป็นของส่วนตัวของคนอื่นหรือไปหยิบฉวย ของคนอื่นนะคะเป็นสามารถ เข้าไปนอนในคุกได้นะคะ บางคนรอให้เจ้านายมาเรียกรับประทานอาหารนะบางคนนะ คนขับรถทำให้เจ้านายลำบากใจมากเลยนะเธอจะไม่ถูกเรียกให้ขับรถครั้งต่อไปนะคะถ้าเธอทำตัวแบบ เจ้านายลืมเรียกก็เลยไม่ได้ทานอะไรประมาณนี้นะคะ คนขับรถ ก็ต้องรู้จักนะคะถ้าเธอไม่ได้กินเธอหิวมันอาจจะเกิดอันตรายได้ถ้าเธอไม่ได้นอนเธอก็ไม่ต้องมาขับให้คนอื่นมาขับแทนนะคะ ทีนี้กรณีพนักงานขับรถทิ้งเจ้านายก็เคยมีนะ เจ้านายหลับอยู่ในรถตอนกลางคืนพนักงานต้องการจะเข้าห้องน้ำแวะปั๊มไป แล้วค่อยๆเปิดประตูเจ้านาย ตื่นขึ้นมานะคะเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็รีบ มาขึ้นรถ คือเปิดประตูปั้งเจ้านายหลับอยู่ก็ตื่นนะคะเธอก็ค่อยๆนะคะเวลาเขาหลับเธอก็ค่อยๆเปิดค่อยๆแง้มประตูอย่าให้เสียงดัง นะคะ ทีนี้บางคนทิ้งผู้โดยสารก็มีนะครูเคยเจอกับตัวผู้โดยสารเข้าห้องน้ำ แล้วเขาขึ้นไม่ทันเขาท้องเสียขับรถขึ้นไม่ทันก็ไปแล้วก็สามารถจอดรับเขาได้นะเขาวิ่งตามอยู่ครูเคยเห็นพนักงานขับรถคนหนึ่งบอกว่าโอ้ยให้เขาไปคันอื่น ไม่รอแล้วก็ไปคันอื่นก็มีของเขาก็อยู่บนรถนะคะให้เรามีน้ำใจนะคะ มีน้ำใจถึงรถจะมีเวลาเข้าออกมีการ คิดชั่วโมง ในการขับก็ควรจะมีน้ำใจ นะคะก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เรื่องของการขับรถ ทีนี้ เดี๋ยวจะให้นักเรียนทำงานที่คุณครูสั่งเมื่อวานนี้นะคะ ก็คือ การเขียน คำอวยพร ประดิษฐ์การ์ดอวยพรนะคะ เดี๋ยวจะให้ทำตอนนี้เลยนะคะ